สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็ถือว่า ถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับ ในเรื่องของบรรยากาศหรืออากาศเนี่ยก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวทีเดียวนะครับ ใครที่ออกไปข้างนอกนะครับ ไปเจออากาศที่ร้อนอบอ้าว หรือเข้ามาในออฟฟิศแล้วก็อากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้เองในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าโอเคเราได้รับวัคซีนกันเยอะแล้วจะปลอดภัยมากขึ้นอย่างน้อยเราต้อง save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคิวของลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนมีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ กัมมะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวพุธด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้ดาวพุธจะค่อนข้างนะครับ โคจรอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือเสิร์ชนะครับ กัมมะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ตั้งแต่ช่วง สิบ กุมภาพันธ์จนถึง หนึ่ง มีนาคมนะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพอรินะครับ ตั้งแต่ สอง มีนาคมไปจนถึง สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ แล้วจะโคจรเข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับ ตั้งแต่ สิบแปด มีนาคมไปจนถึง สาม เมษายนนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าการงานเขาเรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อาจจะมีโมเมนต์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางเดือนไปแล้วก็จะเริ่มค่อยๆคลี่คลายลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามแล้วก็อดทนมากนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อย ใครที่มาฟังคลิปนี้นะครับ และเป็นชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย อย่างน้อยคุณก็ได้รู้ล่วงหน้าก่อน สาม เดือนเศษนะครับ เพราะวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการก็ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณยังมีเวลาในการเตรียมตัว สาม เดือนกว่านะครับ ว่า ปัญหาที่จะเกิดเข้ามาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณเตรียมพร้อมในการที่จะรับปัญหาหรือเตรียมพร้อมที่จะลุยกับปัญหานั้นอย่างไรนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ มันก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับ การงานก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ มาดูการเงินบ้างนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด นะครับ มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดปัญหาอย่างไรนะครับ ดาวศุกร์โคจรนะครับ เข้าสู่เรือนดาวเสาร์นะครับ ก็คือเป็นเส้นศัตรู เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ในเรื่องของการเงินเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และยิ่งเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนด้วยในช่วงเวลานี้ตามที่อาจารย์บอกไปนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าคิดจะลงทุนในช่วงเวลานี้อย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราทำหรือว่าลงทุนอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นการที่เรียกว่าจ่ายเงินไปแล้วมันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับ เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ เรารู้แล้วว่าถึงช่วงเวลานั้นจะมีปัญหาอะไรและเราจะทำยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอ แทรกข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีนะครับของตัวเองนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ แล้วนะครับแจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับหนึ่งชื่อสองวันเดือนปีเกิดสามเวลาเกิดนะครับสี่จังหวัดที่เกิดถ้าแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับให้รอแป๊บหนึ่งนะครับก็เรียกว่ารอตามคิวแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่นานนะครับอาจารย์ก็จะดูปุ๊บแล้วก็จะรีบผูกดวงลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับเพื่อที่นำข้อมูลนะครับ ลัคนาราศีของตัวเองที่ถูกต้องนะครับไปเช็คนะครับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับหรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับคุณจะได้ รู้พื้นดวงชะตาของคุณนะครับแบบภาพรวมนะครับอย่างน้อยก็ชัดเจนแล้วก็ตรงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับ อีกเรื่องนะครับที่ขอฝากไว้นะครับใครที่สนใจนะครับจะตรวจดวงชะตากับทางอาจารย์นะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาได้ที่เดียวกันนะครับที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้เวลาไม่เกินห้าสิบนาทีนะครับ เหตุผลที่ถ้าเรารู้นะครับ พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดนะครับสักครั้งหนึ่งแบบเป็นภาพเขาเรียกว่าภาพกว้างแล้วก็ลงดีเทลลงไปนะครับ อย่างน้อยคุณก็ได้เตรียมความพร้อมก่อนนะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะมีดาวใหญ่นะครับยกย้ายราศีถึงสามดวงด้วยกันนะครับ หนึ่งนะครับก็คือดาวราหูนะครับในช่วงวันที่สามสิบมีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดาวราหูก็จะยกย้ายนะครับราศีเข้าสู่ราศีเมษนะครับ และพอเดือนเมษาก็จะมีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับจะยกย้ายในวันที่แปดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเข้าสู่ราศีมีนนะครับ แล้วกลางปีก็ยังมีดาวมฤตยูอีกนะครับในช่วงเจ็ดกรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแต่ท่านยังไม่ได้ยกย้ายและไปสักทีเดียวนะครับ พอวันที่หนึ่งธันวาคมช่วงปลายปีหน้านะครับ ดาวมฤตยูก็จะยกย้ายกลับสู่ราศีเมษเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้ล่วงหน้านะครับว่าพื้นดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรนะครับหรือจะเจออุปปัญหาและอุปสรรคอะไรนะครับที่เข้ามานะครับทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจหรือว่าร้อนใจทุกข์ใจนะครับคุณจะได้เตรียมพร้อมนะครับในการที่จะลุยกับปัญหานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้นะครับเรากลับมาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงการงานไปแล้วนะครับก็มีเกณฑ์ที่การงานก็จะ มีปัญหานะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสวิงแล้วกันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ใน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 ช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับการเงินก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็ใครที่คิดจะลงทุนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก็อย่าพึ่งนะครับ รออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับพอหลังจากหมดเดือนมีนาคมไปแล้วนะครับพอขึ้นเดือนเมษายนหลังจากวันที่แปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับชาวลัคนาราศีกันนะครับจะลงทุนจะทำอะไรก็ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงที่ดีนะครับแต่จะดียังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามชมนะครับการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับประจำเดือนเมษายนนะครับต่อนะครับจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมหรือเตรียมยังไงหรือดีแล้วดียังไงแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ชัดเจนนะครับคราวนี้กลับมาว่ากันในส่วนของเรื่องที่สามนะครับในเรื่องคู่ครองความรักนะครับของชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับณปัจจุบันนะครับวันที่จะบันทึกรายการนี้นะครับจนถึงเดือนที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าคือเดือนมีนาคมนะครับดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในเรือนภพอรินะครับของพื้นดวงชะตานะครับ ช่วงแปดพฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปจนถึงเจ็ดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ดาวเจ้าเรือน คู่ครองนะครับหุ้นส่วนนะครับความรักก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพ ปัตตนินะครับเป็นเกษตรนะครับตั้งแต่แปดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปจนถึงสิบแปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ชาวลัคนาราศีกันก็รออีกนิดเดียวนะครับสิ่งที่เคยมีปัญหาสิ่งที่เคยติดติดขัดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ คราวนี้เรากลับมามองกันว่าในส่วนของสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับของชาวลัคนาราศีกันในช่วงเวลานี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไหมมีเกณฑ์ที่จะอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรนะช่วงเวลานี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับ ช่วงชัดเจนเลยตั้งแต่ช่วงสามสิบมีนาคมนะครับ จริงๆถ้าบอกช่วงเวลาไปแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้ทำไมมันนานจังแต่จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่า ในส่วนของวันที่สามสิบมีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับไปจนถึงสิบหกตุลาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับช่วงเวลานี้อย่างน้อยก็เป็นช่วงเวลาที่ใครคิดจะทำอะไรคุณหรือคุณไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะครับ เรียกว่าศัตรูก็แพ้ภัยตัวตัวเองนะครับคุณก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บเป็นเองก็หายเองได้ช่วงเวลานี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับคราวนี้มันจะเป็นมากเป็นน้อยหรือมันจะมีเกณฑ์ที่จะอุบัติเหตุเลยไหมหรือจะเป็นอะไรที่สาหัสอย่างไรก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับ ต้องอ้างอิงในพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับอาจารย์ถึงได้บอกครับว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ควรจะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดสักครั้งครับจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรอย่างไรเพียงแต่ว่าการพยากรณ์แบบภาพรวมที่อาจารย์กำลังพยากรณ์อยู่เนี้ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ให้บอกให้ระมัดระวังนะครับแต่ต่อให้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาณช่วงเวลานี้ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีกันก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วครับเป็นเองก็หายเองได้นะครับช่วงเวลานี้ถือว่า มันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะมีปัญหามันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายอะไรแต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะรู้สึกแค่รำคาญหงุดหงิดแต่จริงๆแล้วไม่ได้ส่งผลเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันทุกๆคนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะครับที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ ให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับ สู้แล้วก็ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ สู้ๆแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ฝ่าฟันและผ่านวิกฤตคราวนี้ไปให้ได้นะครับ โชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ